ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมรชตประยงนะครับ Area Executive Business Associate สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ ต้องทำเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีอะไรตื่นเต้นช่วงท้ายด้วย เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบเข้าเรื่องเลยละกัน แต่ว่าก่อนอื่นคือจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดขาดผู้แนะนำนะครับ ท่านแรกก็ขอเสียงปรบมือไปถึงโคราชนะครับผมผู้แนะนำนะครับผมคุณปริยพรพรประสิทธิ์สุขครับผม จริงๆแล้วอีกท่านหนึ่งก็ต้องขอเสียงปรบมือไปถึงโคราชด้วยแต่บังเอิญท่านอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่ตู่กิตติพงศ์กัมพูจันทรินด้วยครับ และคุณโอธนสนานกัมพูจันทรินครับ โอ้โห วันนี้ upline มา หลายท่านก็ดีใจนะครับวันนี้นะครับ ก็ อีกท่านหนึ่งก็ขอเสียงปรบมือให้ upline ของทุกท่านในห้องนี้นะครับผมให้กับคุณนกอนงค์ศรีวันนี้ครับผม ก็ มีโอกาสได้มาแบ่งปันในช่วงท้ายนะครับ ก็วันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะมาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรตื่นเต้นนะครับ แต่ว่า โหอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่หนักหนาสำหรับผมมาก เพราะว่า หนักหนาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะ ไม่ได้อะไรหรอกคือลูกปิดเทอมปิดเทอมพร้อมกันสองคนนะครับ แล้วก็เป็นปิดเทอมที่ดูเดือดนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยต้อง จ่ายเงินเยอะมาก <laughs> ลูกเปิดเทอมต้องใช้เงินเยอะมากก็แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันก็โอนเข้ามาแล้วนะครับผมอาทิตย์หน้าก็โอเคอยู่นะครับค่าเทอมไม่แพงมากเทอมของมะพร้าวนี่เทอมละห้าหมื่นนะครับแต่แม่งจ่ายสี่เทอม แม่งจ่ายสี่เทอมอ่ะสองเดือนหยุดทีสองเดือนโอ้โหแล้วก็ชนกับของน้องด้วยก็ ดีครับก็ก็เป็นอะไรที่ก็ทำให้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องต้องไป เที่ยวเล่นกับลูกมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือลูกคนโตเนี่ยเขาปิดเทอมแปลกกว่าใครเขาปิดแค่สองอาทิตย์อาทิตย์เดียวอ่ะปิดสี่เทอมแต่ปิดทีละ อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์อย่างเงี้ยมันมันมันเป็นเวลาที่แปลกกว่าใครก็เลยต้องไป ไหนมาไหนกับลูกเยอะนะครับก็ มีโอกาสได้ไป เที่ยวเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่มีโอกาสได้ไปหาความรู้เยอะแม่งดูดีนะครับผมมีใครได้ไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติบ้าง เฮ้ยมันมีนะ เฮ้ยเธอเธอเธอมันมีนะสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ยมีมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ เคยเคยเคยไปกันไหม มันมีที่ไหนมีที่ไหนศูนย์ศิริกิติ์ เดี๋ยว ปกติมันมีศูนย์ศิริกิติ์ไงปีนี้ก็ตั้งใจศูนย์ศิริกิติ์แต่เอะใจเว้ย เฮ้ยแม่งปิดปะวะ เกือบแล้วปีนี้เมืองทอง ปีนี้เป็นเมืองทองครับผมเออ เฮ้ยมันอาทิตย์สุดท้ายแล้วพึ่งรีบๆนะพึ่งนะไอ้พวกเรานี่ควรจะไปกันนะครับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ยไม่หรอกแต่เข้าใจคือว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่า คือผมไปเนี่ยมันก็คนน้อยแล้วนะคือแปลกมากสัปดาห์หนังสือแห่งชาติปกติคนจะเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้มันคนน้อยเพราะว่า โลกมันเปลี่ยนไป ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนตามสำนักพิมพ์ก็แบบขายออนไลน์เยอะมาก ให้ราคาเท่ากับที่นู่นด้วยเพราะนั้นแล้วกูจะไปทำไม ใช่ไหมอันนี้เรามองในแง่ดีใช่ไหมครับก็หลายท่านในนี้ก็อาจจะสั่งออนไลน์ไงใช่ไหมก็เลยไม่ได้ไปก็ไปดูหนังสือนะครับสิ่งที่สวนทางกับคนน้อยคือหนังสือแม่งแพงมากเลยอะแพงจริงๆหนังสือแบบของของลูกอย่างเงี้ยอยากได้แฮร์รี่พอตเตอร์นู่นนี่นั่น โอ้โหเล่มละ สองพัน กว่าแบบเจ๋งๆอ่ะแบบที่มันแบบปกแข็งเปิดมามีรูปแม่งเกือบมีมังกรออกมาแล้วมั้ง <laughs> โหครบเซตนี่ประมาณเกือบหมื่นห้าก็เลยบอกลูกแป๊บหนึ่งลูกอ่านอีบุ๊กไหม <laughs> เห็นไหมแล้วก็กลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วไม่ก็เลยกับก็คือแบบมีโอกาสได้ไปเดินหนังสือนะทุกท่านแนะนำนะครับยังมีเวลาอยู่ไปดูหนังสือกัน แล้วก็มีโอกาสไปปุ๊บก็ได้เจอหนังสือมาเล่มหนึ่ง ที่จะ ที่จะมาพูดคุยถึงวันนี้ซึ่งเป็นหนังสือที่โหเอาอีกแล้วชื่อนี้ขึ้นมา ชื่อนี้ขึ้นมาก็ ยากทุกทีที่ได้อ่าน จอห์นซีแม็กซ์เวลล์อีกแล้วนะครับผม ไม่รู้เป็นไรหนังสือของจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เนี่ยอ่านแล้วแบบ จะหัวงอก <laughs> ไม่ใช่หรอกคือแก่เองไม่ใช่คือมันจะต้องใช้อะไรที่แบบ ความเข้าใจเยอะมากซึ่งตอนแรกผมมาคิดอยู่ว่าเฮ้ยโหวันนี้จะแบ่งปันหนังสือเรื่องนี้เล่มนี้จอห์นซีแม็กซ์เวลล์ภาวะผู้นำห้าระดับ มันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนวะ ใช่ไหมครับก็แต่ในที่สุดก็เอ้ยลองถอดมา แล้วก็พยายาม คือมันยังไม่ยังไม่เต็มร้อยนะแต่ว่ามันก็พยายามแบบเอาส่วนที่ สามารถมาพูดได้ภายในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับก็ก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะครับซึ่งแนะนำว่าหลายๆเล่มของจอห์นซีแม็กซ์เวลล์จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะผู้นำเยอะมากวันนี้ตาลถามว่าถามจริงเหอะ ถ้าไม่ทำธุรกิจเนี้ย ไม่ทำธุรกิจเนี้ย มึงจะซื้อมาอ่านไหมหนังสือ สร้างผลงาน คืออะไรวะจากการสร้างผลงานหนึ่งก็สร้างไม่ใช่หรอผลงาน สองก็สร้างนะสร้างสายสัมพันธ์เพิ่มมาอีกด้วย แต่การสร้างสร้างผลงานในการเป็นผู้นำระดับที่สามเนี่ย มันคือ การเป็นตัวอย่างครับ มันคือการเป็นตัวอย่าง การที่คนเราจะมีคนเดินตามเนี่ย มันไม่ใช่แค่ที่ผมบอกไปข้อสองอะมันก็รู้ไหมต้องทำอะไรอะ รู้ไหม ทุกคนแบบเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วมาทำงานก็รู้นี่ว่าต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ทำไงก็แค่นั้นเอง แต่ประเด็นคือหลายอย่างเนี่ยมันเกิดจากการสอน เกิดจากการมีหน้าที่บรรยายให้ฟังมีหน้าที่ทำโต๊ะกลมจัด เอช เอ็ม แต่ผู้นำคนนั้น ไม่ได้สามารถทำตัวเป็นตัวอย่าง ทำผลงานให้เด่นชัดให้เป็นที่ประจักษ์จนมีใคร ตาม เดินตาม หลายๆหลายๆครั้งก็จะมองว่า เราเคยเขาเรียกเราเคยได้ยินเนาะว่าแบบว่า ตัวอย่างดีๆมีค่ากว่าคำสอนใช่ไหมครับแม่งคือเรื่องนี้เลยครับผม หลายครั้งเราจะบอกทำไมมึงไม่สปอนเซอร์วะ ทำไมไม่ทำวะยอดอย่างเงี้ยทำไมไม่หาคนใหม่ทำไม เฮ้ยกลับมาดูตัวเองว่าอ้าวแล้ว ตัวตัวมึงอะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ทำแบบที่สอนเขาหรือเปล่า เราต้องก้าวก้าวข้ามการทำผลงานให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวเราเอง หรือทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเกิดขึ้นจากการทำเพื่อองค์กร ทำเพื่อ คนรอบข้างเนี่ยเยอะ ยกอย่างเช่น เป็นผู้นำที่ทำให้เป็นแบบอย่างเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำเพื่อ เอ่อเพื่อตัวเราเท่านั้นแต่การทำงานยกอย่างผมยกตัวอย่างในห้อง center อย่างเงี้ยยกอย่าง เราทำงานเพื่อให้ ทั้งองค์กรนี้ทั้งห้อง center นี้เราช่วยเป็น sound เราช่วยเป็นนู่นนี่นั่นเราเป็นคนบรรยายเราเป็นวิทยากรเราเป็น เอ็ม ซี อย่างเงี้ยถือว่าเป็นคนที่ทำงาน เป็นตัวอย่างเพื่อส่วนรวมไม่ใช่แค่เพื่อส่วนตัวอย่างเดียวนะครับผมผู้นำระดับสามเนี่ยมันจะต้อง มีจิตวิญญาณในเรื่องนี้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม ถัดไป ผู้นำระดับสี่นะครับ เป็นผู้นำระดับสี่ได้เนี่ยเกิดจากการที่ต้องพัฒนาคน นะครับตอนแรกเป็นไงพัฒนาตัวเองมีสายสัมพันธ์ที่ดีคนรักอยากทำงานด้วยแล้วก็ทำตัวอย่างให้เห็นนะครับผมแล้วก็มาถึงจุดที่พัฒนาคนนะครับ ไอ้จุดนี้มันต้องใช้ ใช้เขาเรียกอะไรทักษะ ฝีมือนะครับพอสมควรเพราะว่าลำพังการเราทำทำตัวเองให้ดีเนี่ย มันก็ดีที่ตัวเรานะครับดีที่องค์กรนะครับผมแต่มันยังไม่ถึงจุดที่จะพัฒนาใครบางคนให้ขึ้นจากที่หนึ่ง สอง มาสามได้จุดเนี้ย ผู้นำที่เกิดจากการพัฒนาคนเนี่ย คุณค่าของเขาอยู่ที่การช่วยคน ช่วยเหลือ ช่วยให้ คนในองค์กรไม่ใช่แค่มีรายได้ไม่ใช่แค่ ปรับชั้นขึ้นมาเป็นผู้จัดการเป็น เค บี เอ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องช่วยให้เขามีทักษะของการที่ ช่วยเหลือคนต่อไปได้ด้วยนะครับผมข้อนี้นี่ก็ ผมว่าหลายๆท่านก็ยังติดอยู่ตรงนี้คือทำองค์กรทำเองอ่ะทำตัวเองอ่ะทำได้แต่ทำให้คนที่เราคนที่เขาเดินตามเรามาเนี่ยเป็นอย่างเราเนี่ย ดีเท่าเราหรือดีกว่าเราเนี่ยยัง ยังติดอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปดูว่าในแต่ละข้อของเราที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยเราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วของผู้นำระดับหนึ่ง สอง สามเราถึงสี่หรือยังนะครับผมซึ่งตรงนี้มันต้องพัฒนาเยอะมากนะครับ สุดท้ายของผู้นำที่ผู้นำที่สูงที่สุดนะครับก็คือจุดสูงสุดเนี่ยโหอันนี้คือถ้าถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า pinnacle คือมันเป็นสุดยอดแล้วของความเป็นผู้นำสุดยอดแล้วของความเป็นผู้นำเนี่ยคืออะไรนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกพัฒนาให้ผู้นำคนอื่นขึ้นมาถึงระดับสี่เป็นระดับที่ผู้นำสร้างผู้นำนะครับ คือมันจะต้องเป็นเหมือนแบบถ้าผมยกตัวอย่างมันจะเหมือนแบบว่าทำธุรกิจนี้จนถึงจุดที่สามารถเป็น passive income ได้อย่างแท้จริงนะครับสร้างผู้นำเหมือนที่คุณต้อยพูดเมื่อกี้ passive income ได้เมื่อไหร่วะก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะเมื่อวันที่คุณสามารถสร้างองค์กรพัฒนาผู้นำ จนมาถึงในระดับสี่ช่วยคนให้สามารถพัฒนาคนได้นะครับผม จุดที่มันเจ๋งมากๆของข้อนี้ของผู้นำที่เป็นจุดสุดยอดจุดสุดยอด ของผู้นำ ผู้นำที่เป็นจุดสุดยอดจุดสุดยอดของผู้นำนะครับผมก็จะปนๆกันไปนะครับก็ แม้จะผ่านช่วงเวลาของคุณไปแล้ว ผ่านช่วงเวลาหมายถึงว่าคุณอาจจะแบบ หลุดพ้นโหเขาเรียกอะไรวะ ไม่ถึงกับตายนะไม่ใช่ปรินิพพานใดๆนะครับผมหมายถึงแบบ passive income เกษียณอย่างเต็มตัวไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนศรัทธาและยึดถือคุณ ตลอดไป ซึ่งจุดนี้มันเป็นพื้นฐานของสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆของกว่ากว่าการที่ทำทำเพื่อตัวเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อให้ฟังถึงถึงถึงข้อนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมทีนี้ มันต้องเราต้องเข้าใจถึงรู้จักเข้าใจทบทวนการเป็นผู้นำของตัวคุณเองก่อนสิ่งสำคัญคือว่าเราต้องเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบไหนด้วยนะ ก่อนก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะแบบ เราจะพัฒนาตัวเองเป็นผู้นำแต่ละระดับขั้นไปแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าตัวเราเป็นคนแบบไหนผู้นำที่ดีเริ่มจากรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนเข้าใจตัวเองก่อนจึงสามารถเข้าใจผู้อื่นคือเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยเข้าใจคือตอนแรกคิดว่าเข้าใจตัวเองดีแล้ว แล้วก็เข้าใจผู้อื่นด้วย จนมาทำธุรกิจเนี้ยผมถึงเข้าใจว่ากูไม่เข้าใจอะไรเลยแม้กระทั่งตัวเอง นะครับ ซึ่งกระบวนการการเรียนรู้จากที่นี่ อี ลิส ช่วยท่านได้ ช่วยให้ท่านเข้าใจตัวเองได้ช่วยให้ท่านเข้าใจ การที่ต้องอยู่และทำงานปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่นได้อันนั้นอันนี้สำคัญมากนะครับผมเมื่อก่อนผมเป็นตัวกูของกูที่สุด ไม่แคร์อะไรเลยนะครับ ซึ่งมันก็ต้องปรับลงมาเพราะไม่งั้นเราไม่สามารถพัฒนาจากผู้นำระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่จนไปถึง ความเป็นจุดสุดยอดผู้นำได้ นะครับ ถัดไปก็คือรู้จักเข้าใจทบทวนการเป็นผู้นำของตัวเองว่า เราอยากเป็นผู้นำแบบไหน คือการเป็นผู้นำแบบไหนเนี่ยมันไม่ได้ผิดเลย มันไม่ได้ผิดว่าแบบนี้ดีกว่าแบบแบบนี้ดีกว่าแบบนู้นเลวแบบนี้คนรักแบบ เราต้องมองว่า ก้าวร้าวรุนแรงเสียงดังแต่ชนะทุกสงครามนะเว้ย เออเอาปะล่ะ หรือนิ่งเฉยนุ่มนวลประนีประนอมแต่ในที่สุดก็ชนะนะเว้ย ไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนแล้วธรรมชาติ nature หรือตัวของคุณเองเป็นแบบไหนคนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยในองค์กรเป็นแบบไหน แล้วคุณจะเอามันมาใช้แบบไหนนะครับผมคนเรามีความแตกต่างกันนะครับวิธีการต่างกันวิธีคิดต่างกันค่านิยมต่างกัน สำคัญมาก ไม่ว่าจะแบบก้าวร้าวรุนแรงดุเดือดดุดันชนะทุกสงครามหรือว่านุ่มนวล ประนีประนอมนิ่งเฉยเนี่ยสำคัญคือความจริงใจอันนี้สำคัญมาก ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเป็นผู้นำที่ยั่งยืนได้นะครับผม คือเรื่องนี้มันเป็นเราสามารถพูดถึงเรื่อง Seven Habits ได้ในเรื่องของข้อหกคือ synergize นะครับคือการประสานความต่างคือหลายคนเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสได้เรียน Seven Habits แล้วเนี่ย การประสานความต่างเนี่ยสำคัญมากคือมันต้องสบายใจด้วยนะ มีความสุข ไม่ใช่แบบ <laughs> ก้ำกลืนเอาวะกูกับมึงไม่เหมือนกันแต่ก็เอาวะเพื่อผลประโยชน์เพื่อเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ synergize มันต้องมีความสุขมันต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจอย่างแท้จริงด้วยนะครับผม ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เราจะต้องพัฒนา กันอีกต่อไปนะครับผมถัดไปนะครับการเป็นผู้นำของตัวเองเนี่ยต้องดูที่ว่าค่านิยมพื้นฐานในชีวิตของเราเนี่ย เป็นยังไงคำว่าค่านิยมหมายความว่าอะไรหมายถึงทัศนะ ของตัวเรา หรือของสังคม ที่มีสิ่งของที่มีต่อสิ่งของเหตุการณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับค่านิยมนะครับ ค่านิยมของเราเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือเราควรยึดความเชื่อไว้ในสามเรื่องหลักดังนี้ก็คือ ด้านจริยธรรม ทำสิ่งที่ถูกต้องโดยมีเหตุผลที่ถูกต้องนะครับ ค่านิยมด้านความสัมพันธ์ สร้างบรรยากาศแห่งความไว้ใจและเชื่อใจ ข้อที่สามคือค่านิยมด้านความสำเร็จซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรยึดไว้นะครับผมเป็นข้อค่านิยมเป็นหลักนะครับผมก็คือว่า ค่านิยมด้านความสำเร็จเนี่ยเมื่อกี้สิ่งที่คุณต้อยพูดคือเรื่องของความเรื่องของเป้าหมายด้วยซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆเรื่องที่พูดมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจของเราเยอะมากนะครับผม มีเป้าหมายที่คุ้มค่ากับการแลกไหม ในเรื่องของค่านิยมของความสำเร็จ เป้าหมายที่มันมีเนี่ยมันใช่ไหม ถ้ามันไม่ใช่มันไม่คุ้มกับการแลกแน่ๆเพราะนั้นคุณจะไม่มีค่านิยมของการเป็นคนสำเร็จค่านิยมด้านความสำเร็จคุณจะไม่มีเพราะมันไม่ลิงก์กัน เพราะฉะนั้นสำคัญมากคือว่าการทำเป้าหมายหรือมีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของคุณอ่ะที่คุณยอมแลกอ่ะมันจะทำให้คุณที่เป็นคนที่สามารถยึดค่านิยมของความสำเร็จได้นะครับผม ถัดไปนะครับผมเป็นคุณลักษณะสำคัญที่คนอยากให้เป็นผู้นำของพวกเขา คือเขาจะมีทำวิจัยกันนะที่อเมริกาทำวิจัยว่าเฮ้ย มันมีหัวข้ออะไรบ้างวะมีคนแบบไหนบ้างวะที่ที่คนเนี่ยอยากให้แบบ ผู้นำของเขาเป็นอ่ะเออข้อแรก มองเห็นคุณค่าของทีมงาน นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านช่วยกันโหวตด้วยนะช่วยกันแบบอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมองเห็นคุณค่าของทีมงานมองเห็นคุณค่าของทุกจุดในองค์กรของคุณนะครับผม ฉลาดและมีความสามารถโดยรวมที่ดีเฮ้ย มันก็ต้องฉลาดขนาดไหนวะแต่ก็คงไม่ต้องแบบ เอ๊ะนึกออกว่าผู้นำกูจะเอ๋อมาเลยนี่มันก็อาจจะไม่ใช่นะครับผมเพราะนั่นคือความคุณจะต้องมีความฉลาดแล้วก็ มีความสามารถโดยรวม ในด้านต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับข้อสามอยากให้มีผู้นำแบบไหนนะมีความยุติธรรม ทำงานกับคนต้องมีความยุติธรรมสำคัญที่สุดนะครับผมหรือมีความรู้ในเรื่องธุรกิจที่ทำ นะครับ เข้ามางูปลาเลยเนี่ยโอ้ เฮ้ยมาสมัครธุรกิจทำกับเราไหมเอาแล้วนายรู้อะไรบ้างอะไม่รู้อะไรเลยว่ะ คือมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมแต่คือสิ่งสำคัญคือว่าเราทำอะไรเราควรจะรู้สิ่งที่เราทำถูกป่ะ เนี่ยเออเขาบอกว่าเฮ้ย ผู้นำของเราแม่งควรจะรู้ใช่ไหมวะว่าทำธุรกิจเนี่ยมันอะไรยังไง ยึดมั่นในศีลธรรมและจรรยาบรรณ ผมว่าคนส่วนใหญ่ที่มาทำธุรกิจกับเราส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เห็น policy บริษัท เราทำธุรกิจกับคนที่ยึดมั่น ในจรรยาบรรณและศีลธรรม ถ้าเกิดเราไม่ใช่คนแบบนั้นเราก็คงไม่ได้อยู่มาอยู่ในธุรกิจนี้หรอกใช่ไหมที่ Unilever นี้ใช่ไหมครับผมข้อหกการทำตัวเป็นแบบอย่างนะครับผมทีเนี้ยในหกข้อเนี้ย เขาก็แบบมีการทำ research ออกมานะครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านช่วยผมหน่อยยกมือ ยกมือ อุ๊ยขอโทษครับ ยกมือนะ ให้คนละสองครั้งมีโอกาสสองครั้งใจเย็นครับพี่แก่นขอบคุณมากพี่ พี่พี่ proactive มาก <laughs> โอเค ผมให้คนละสองครั้งเดี๋ยวผมจะเขียนว่า คนในห้องนี้คิดว่าข้อไหนเจ๋งสุดวะ ถ้าเกิดอยากจะเป็นผู้นำหรืออยากจะมีผู้นำอ่ะข้อไหนดีที่สุดข้อแรกมองเห็นคุณค่าของทีมงาน ใครคิดว่ามันสำคัญวะยกมือเลยครับ สามสำคัญที่สุดผมให้แค่เลือกผมให้เลือกแค่สองครั้งนะ มีโอกาสสองครั้งนะคนเดียวเนี่ยมีโอกาสได้สองเรายกได้สองทีแล้วผมจะดูว่าโดยรวมเนี่ยข้อไหน สำหรับพวกเราอ่ะมันใช่สุดโอเคข้อแรกครับผมมองเห็นคุณค่าของทีมงาน โอเคสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหก ยี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับข้อหนึ่งนะ เท่ากับยี่สิบเจ็ดโอเคข้อสองยกมือได้เลย ฉลาดและมีความสามารถโดยรวมที่ดี สามครับผม มา <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผม โอเคข้อสามนะครับผมโอเค มีความยุติธรรม โอเคโกงโกงมั่งก็ได้นะพี่นพนะ แม่งไม่ใครเห็นด้วยหรอวะ <laughs> โกงโกงมั่งก็ได้โอเคใครนะพี่นพพี่นพครับผมโอเค พี่นพไม่ค่อยมีความยุติธรรมในองค์กร <laughs> โอเคครับผม ข้อสี่ <laughs> โอเคมีความรู้ในเรื่องธุรกิจที่ทำ เออมันจะเออเออมาเลยโหเครื่องสมาร์ทเพานะเว้ยเวลาใช้มึงหนีบหู ชิบหาย เส้นเลือดแตกเลยมึง โอเคเอ้ยหมดแต่เมาส์ลืมนับโอเคยกยกสูงๆหน่อยครับผม โห เยี่ยมไม่มีสมาร์ทเพาหนีบหูแน่นอน อะไรนะครับผมนับเร็วมากเลย ใช่ผมผมผ่านข้อสองแน่นอนเลย ฮะ <laughs> โอเคข้อห้ายึดมั่นในศีลธรรมและจรรยาบรรณครับผมผู้นำ ข้อห้าสิบแปดนะครับผม นะมีความยุติธรรมบ้างก็ดีนะพี่นมนะ <laughs> แอบแซวแกไม่มีข้อไหนผิดถูกอะไรนะคือมันคือมันดีหมดอะนึกออกป่ะครับข้อหกทำตัวเป็นแบบอย่างครับผม เอ้ยผมยังไม่ได้เขียนแบบอย่างที่ดีหรือที่เลวนะโอเคยกได้สองครั้งนะโอเค สามสิบเจ็ด ก็ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้แล้วไม่ต้องยุติธรรมมากก็ได้พี่นพ โอเค อะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรโอเค พี่นพบอกโอเค เมื่อทุกคนโอเคกูก็จะโกงโกงมั่ง <laughs> ล้อเล่นนะพี่แซวเล่นโอเคนะครับผมคุณลักษณะสำคัญที่คนอยากให้ผู้นำของเขานะครับจากห้องนี้ของพวกเรา ข้อที่ชนะก็คือว่าทำตัวเป็นแบบอย่างถูกไหมครับ ข้อถัดมาคือ มีความรู้ในเรื่องธุรกิจนะครับผม ถัดมาคืออข้อหนึ่งก็คือเห็นคุณค่าของทีมงานนะครับซึ่งไม่ต้องยุติธรรมบ้างก็ได้นะครับผมสำหรับพวกเราโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีปัญหาโอเคทีนี้ไอ้ผลวิจัยที่เขาออกมาจากเขาทำรีเสิร์ชมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันก็ ค่อนข้างค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ มองเห็นคุณค่าของทีมงานเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอ้ พวกเราอะมีสายสัมพันธ์ที่ดีไง เรารักกัน นะครับผม ในในตอนที่เขาทำ research ทำวิจัยมาเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แบบ นั่นกันมาก sincere อะไรอย่างงี้มากมายเนาะแต่เรารักกันเนี่ยดีมากนะครับผม ข้อสองคือฉลาดและมีความสามารถโดยรวมที่ดี ก็ก็โอเคอะไม่ต้อง ไม่ต้องมากนะครับกลางๆมีความยุติธรรมครับ เฮ้ยโอ้ มาว่ะพี่มาว่ะพี่มาว่ะพี่ มีความรู้ในเรื่องธุรกิจที่ทำครับ โอ้ สมาร์ทเพาห้ามหนีหูนะเว้ย โอเค ยึดมั่นในศีลธรรมและจรรยาบรรณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม สิ่งสำคัญที่ถูกต้องที่สุด ซึ่งเราก็เหมือนค่าเฉลี่ยของคนทั้งโลกนี้ คือการทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีครับผมขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะ พวกเราเนี่ยใช้ได้นะเป็นผู้นำระดับหกแล้ว ไม่ใช่ระดับห้าครับผมโอเคนะเราก็ดูใช่ไหมครับดูใช่ไหมอาจจะอาจจะอาจจะด้วยด้วยธุรกิจอาจจะคนละแขนงกันนะนี้ครับก็เลยอาจจะให้มันไม่เหมือนกันแต่ทีนี้อยากจะถามว่า แล้วคุณเป็นผู้นำแบบไหนครับผม อันนี้ฝากคิดนะครับ มันสำคัญมากที่ตัวเราเนี่ยในฐานะผู้นำขององค์กรทุกวันนี้ทุกท่านเป็น up เป็น upline เป็น downline ในในมีทั้งสองสถานะอยู่แล้วล่ะแต่ ยังไงก็ตามท่านต้องพัฒนาเป็นผู้นำ จากหนึ่ง สอง สามไปถึงห้านะครับผมทุกวันนี้ท่านเป็นแบบไหนกัน และเป็นแบบไหนที่อยากให้คนศรัทธานะครับผม เพราะว่าผู้นำที่แท้จริงอาจไม่ได้หมายถึงแค่เพียงการทำงานขึ้นตำแหน่ง มันเป็นเพียงหนึ่งในห้าระดับเท่านั้นที่ผู้นำทุกคนต้องผ่านไปให้ได้การทุ่มเทสนับสนุนทีมงานมีสายสัมพันธ์ที่ดีมีแรงบันดาลใจและความสำเร็จเป็นตัวอย่างช่วยพัฒนาทักษะเพื่อให้คนอื่นสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยตัวของเขาเองจนก้าวขึ้นไปสู่ในจุดที่สูงที่สุดได้และเมื่อใดที่ผ่านพ้นยุคของคุณไปแล้วบารมีรวมถึงความศรัทธาที่มีต่อคุณก็ยังคงอยู่ ช่วยโน้มน้าวผลักดันเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นหลัง นั่นจึงเป็นที่สุดของผู้นำอย่างแท้จริงจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม สุดท้ายแล้วเหลืออีกแป๊บเดียวผมต้องรีบไป ท่านเห็นอะไรบ้างรูปนี้ เห็นตึกใช่ไหมเห็น V อะไรนะ V I L E ใช่ป่ะแล้วก็ตึกเป็นรูใช่ป่ะ ตึกเป็นรู เป็นกำแพงเออใช่พี่ขอโทษ กำแพงเป็นรู เป็นกำแพงเป็นตึกร้างแล้วก็มีกำแพงเป็นรู แต่เดี๋ยวดูดีๆนะครับ กำแพงเดียวกันนะครับผม ตรงนี้ที่ท่านเห็นทั้งหมด คือศิลปินกราฟฟิตี้ชาวโปรตุเกส ชื่อโรดริโก มิเกล นูเยส วิลลี่ เขาใช้กระป๋องสเปรย์เนี่ย วาดนะครับ นี่เป็นสีทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย กำแพงยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่เนี่ยคือสีสเปรย์ทั้งหมด คนนี้เป็นศิลปินกราฟฟิตี้ที่เก่งมากที่สุดคนหนึ่งในโลกนี้เป็นชาวโปรตุเกส เทคนิคของเขาคือการพ่นสีให้เหมือนทะลุเข้าไปอ่ะ นี่คือการวาดรูปครับผม เขาบอกว่าเมื่อไม่ยึดติดในกรอบอะไร ไม่ไม่เมื่อไม่ยึดติดในกรอบอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับผม เพราะนั้นเราทำธุรกิจอะบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่คิด อาจจะไม่ใช่อย่างที่หวังมาก ออกไปลุยออกไปทำไม่ต้องกลัวความล้มเหลวนะครับผม มหาตมะคานธีบอกว่า uh, live as if you were to die tomorrow learn as if you were to live forever ความหมายก็คือ ใช้ชีวิตอยู่ให้เหมือนคุณจะตายวันพรุ่งนี้ แล้วก็เรียนรู้ให้เหมือนคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป สวัสดีครับผมวันนี้